สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันกับเกม Marvel Super War นะครับ วันนี้เนี่ยนะฮะเราก็มาจัดอันดับฮีโร่กันอีกแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับฮีโร่ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยนะครับอย่างแกมบิตเนี่ยนะครับตั้งแต่ที่มันอัปเดตเข้ามาเนี่ยรู้สึกว่าฮีโร่ตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะโกงมากแล้วก็มีเพื่อนๆเนี่ยบ่นกันเข้ามามากเลยนะครับว่าทำไม ulti มันแรง skill มันแรงจังนะครับนัดเดียว2นัดตายนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาจัดอันดับเกี่ยวกับ ฮีโร่ที่แก้ทางแกมบิตกันนะครับซึ่งหากเพื่อนๆดูคลิปนี้จบแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปปรับใช้กับในเกมของเพื่อนๆได้นะครับเมื่อถ้าเพื่อนๆเนี่ยเจอแกมบิตนะครับโหดๆนะครับก็เอาไปทดสอบเอาไปลองเล่นกันดูนะครับเป็นฮีโร่ที่ผมได้ทำการรวบรวมมาจากผมแล้วก็จากเพื่อนๆในกลุ่มเนาะนะครับโอเคครับ ซึ่งผมได้ทำการคัดมา 5 ตัวด้วยกันนะครับจริงๆแกมบิตเนี่ยมันมีฮีโร่ที่แก้ทางได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมจะเป็นฮีโร่ที่มันเข้าถึงตัวได้ง่ายนะครับฮีโร่ที่มันมีCC ที่เยอะนะครับผมฮีโร่ประเภทพวกนี้เนี่ยนะครับจะแก้ทางแกมบิตได้โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามีฮีโร่ตัวไหนบ้างนะครับผมจัดไปฮะ มาดูตัวแรกกันเลยนะครับตัวแรกที่ผมยกมานะครับนั่นก็คือเจ้า Black Panther นั่นเองนะครับ Black Panther เนี่ยนะครับเป็นฮีโร่สายโจมตีไม่ใช่ สายฟาร์มนะครับผมสายแอดนะครับซึ่งฮีโร่ตัวนี้เนี่ยนะครับก็คือว่ามันจะมี skill ที่มันเป็นประเภทแบบเคลื่อนที่เข้าหา ศัตรูนะครับนั่นก็คือ skill เคลื่อนที่ skill ที่2นะครับผมถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับตัวอื่นๆเนี่ยนะครับ Black Panther เนี่ยนะครับผม skill เคลื่อนที่มันเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลมากนะครับโดยเราสามารถที่จะดักรอแกมบิตในพุ่มหญ้าไกลๆได้เลยนะครับเราใช้ skill ที่2มาเนี่ยนะครับผมก็คือว่าแม่งเกือบถึงตัวแล้วนะครับแล้วก็ตามด้วย skill ที่1นะครับผมเป็นการทำ damage นะครับและยิ่ง ultimate skill ของเขาเนี่ยนะครับผมก็คือว่ามันจะทำการพุ่งเข้าหาศัตรูด้วยนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายด้วยทำให้เจ้าแกมบิตเนี่ยนะครับมันหลุดพูดง่ายๆก็คือหลุดยากนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเราเข้าถึงตัวแกมบิตแล้วเนี่ยนะครับแกมบิตหลุดยากแน่นอนนะถ้าเกิดว่า ulti เรามานะครับแล้วเราเนี่ยก็ต้องเข้าให้มันเป็นจังหวะด้วยนะครับผมในช่วงที่ แกมบิตมันเก็บ stack ครบเนี่ยเราก็อย่าเพิ่งเข้านะเราจะต้องรอเป็นจังหวะนะครับผมคอยเข้าไปล้วงมันนะครับผมในช่วงที่แกมบิตอยู่ตัวเดียวนะครับผมคอยเข้าไปล้วงข้างหลังนะครับมันจะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่เอาไว้แก้ทางแกมบิตได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับผมเล่นแกมบิตผมก็ยังกลัวเลยนะฮีโร่ตัวนี้นะครับผม Black Panther นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สุดยอดไปเลยนะครับสำหรับการแก้ทางแกมบิตตัวแรกนะครับผมจาก1ใน 5ที่เรายกมาในวันนี้นะครับ ตัวที่4นะครับผม Black Knight นะครับตัวนี้ก็จัดว่าเป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่ค่อนข้างที่จะโกงเลยแหละนะครับผมสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับก็ Black Knight เนี่ยนะครับแน่นอนนะครับมันเป็นฮีโร่สาย fighter นะครับพลังป้องกันมันก็ เยอะนะครับแล้วก็พลังโจมตี damage มันก็เยอะนะครับแล้วก็ skill มันเนี่ยนะครับจะมี skill ที่มันพุ่งเข้าหาตัวทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น skill ที่ 1 หรือว่า skill ที่ 2 นั่นเองนะครับแน่นอนนะครับแกมบิตเนี่ยมันแพ้ฮีโร่ที่มันเป็นประเภทเข้าถึงตัวได้ไวนะครับและก็ Black Man ไม่ใช่ดิ Black Knight เนี่ยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่เข้าถึงได้ค่อนข้างไวเลยนะครับผม skill ที่1เนี่ยนะครับก็เป็นการพุ่งเข้าไปทำ damage นะครับแล้วก็ skill ที่2เนี่ยก็เป็นการกดค้างอีกนะครับซึ่งมันจะพุ่งด้วยกัน3ครั้งนะครับ skill ของ Black Knight เนี่ยนะครับ cooldown มันค่อนข้างน้อยนะครับผมทำให้เราเนี่ยสามารถจะเข้าถึงตัวได้เรื่อยๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้แล้วก็กด combo skill ให้มันเป็นจังหวะนะครับผมจะทำให้เจ้าแกมบิตเนี่ยนะครับหลุดออกจากเราได้ยากนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะกำจัดเจ้าแกมบิตได้สบายเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงต้นเกมเนี่ยนะครับเราก็ต้องรอหน่อยนะครับรอ ulti มันมาก่อนนะครับช่วงต้นเกมเนี่ยต้นเกมจริงๆเลยนะครับมันจะอาจจะได้ แกมบิตเนี่ยอาจจะได้เปรียบนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ulti มันมาเนี่ย skill เราเริ่มมาแล้วเนี่ยนะครับแกมบิตมันเอาเราไม่ลงแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับแทงทีนี่โอ้โหบอกได้เลยว่าหายไปเกือบครึ่งหลอดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับเอาไว้แก้ทางแกมบิตนะครับผมเป็นตัวที่4นะครับที่เรายกมาในคลิปนี้นะครับ ตัวที่3นะครับผมกับ แมนทิสนะครับแมนทิสเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่แกมบิตค่อนข้างที่จะแพ้ทางนะครับจะต้องไป2คนนะอย่างน้อยนะครับอย่างน้อยต้อง2ตัวนะครับถ้าเกิดว่าเราไปตัวเดียวเนี่ยนะครับเราโดนแกมบิตเล่นแน่นอนนะครับเพราะว่าเราไม่ใช่ฮีโร่ทำ damage ไงเราเป็นฮีโร่สาย sup นะครับอย่างน้อยเราก็ต้องไปกับพวก carry ทีมเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นวิชั่นนะครับแองเจิลหรือว่าแม้กระทั่งแกมบิตทีมเราเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างดีเลยแหละนะครับก็คือว่าเจ้าแกมบิตเนี่ยนะครับมันจะแพ้ในส่วนของ ulti ของแมนทิสนะครับ ulti แมนทิสเนี่ยผมบอกได้เลยผมเกลียดมากนะครับถ้าเกิดว่าผมเล่นแกมบิตนะคือ CC แน่นอนนะครับที่ผมบอกไปเนี่ยนะครับ แกมบิตมันแพ้ฮีโร่ที่มันมี CC เยอะนะครับผมโดยเฉพาะพวก sup เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลยที่แกมบิตเกลียดมากนะครับ ulti ของแมนทิสเนี่ยนะครับทำให้เราเนี่ย stun ไปถึง 2.5 วินาทีเลยทีเดียวนะครับเรายิ่งแกมบิตเนี่ยมันเป็นตัวที่เปราะมากนะครับ 2.5 วินาทีเนี่ยทำให้แกมบิตตายได้ง่ายๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าเรา stun แล้วก็ให้ carry ทีมเรายิงนะครับบอกได้เลยว่าแกมบิตเนี่ยมีหัวร้อนแน่นอนนะครับแล้วก็เราเนี่ยยังคอยซับในส่วนของHP นะครับเพิ่มเลือดให้กับ carry ทีมเรานะครับผมโดยที่จะไม่ต้องกลับบ้านบ่อยนะครับทำให้เราเนี่ยมีโอกาสดันป้อมได้ไวขึ้นอีกด้วยนะครับเพราะว่าแกมบิตเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะกิน mana นะครับมันจะต้องกลับบ้านบ่อยอยู่แล้วนะครับประมาณว่า carry ทีมมันเนี่ยกลับบ้านบ่อยนะครับแล้วก็ carry ทีมเราเนี่ยนะครับเราคอยฮิวเลือดให้เรื่อยๆนะครับทำให้เขาเนี่ยไม่ต้องกลับบ้านบ่อยนะครับมีโอกาสที่จะดันป้อมได้ไวขึ้นประมาณนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ โคตรจะดีเลยนะครับมีผลต่อเกมมากนะครับผมในช่วง late game นะครับสำหรับฮีโร่ sup ตัวนี้นะครับผมแมนทิสนะฮะ ตัวที่2นะครับผม Quicksilver นะครับ Quicksilver เนี่ยนะครับก็เป็นฮีโร่สาย S นะครับผมสายฟาร์มนั่นเองนะครับซึ่ง Quicksilver เนี่ยนะครับเป็นฮีโร่ที่แกมบิตเนี่ยก็ค่อนข้างกลัวนะครับผมในเรื่องของ CC นะครับเพราะว่า ulti ของเขาเนี่ยนะครับ CC ค่อนข้างเยอะนะครับผมปล่อยหนืดนั่นเอง บอกได้เลยว่า skill แต่ละ skill ของQuicksilver เนี่ยนะครับมันเอื้ออำนวยต่อการที่เราจะเข้าไปล้วงแกมบิตอย่างมากเลยนะครับ skill แต่ละ skill เนี่ยการโจมตีของมันเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นการพุ่งเข้าหานะครับผมอย่าง skill เคลื่อนที่นะเราสามารถที่จะพุ่งเข้าหาได้ถึง 2 ครั้งเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ skill ที่1เนี่ยก็เป็นการโจมตีแบบโอ้โหอย่างไวมากนะครับทำให้แกมบิตเนี่ยจับทางเราได้ค่อนข้างยากนะครับแล้วก็ skill มันเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเข้ามา gank แกมบิตได้สบายๆเลยนะครับเพราะว่าเรามี skill เคลื่อนที่เนาะเราจะเข้าถึงแกมบิตได้ง่าย แล้วแกมบิตเนี่ยหลุดจากเราได้ยากนะครับทำให้ฮีโร่ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า skill มันเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น skill ที่1 skill ที่2 ultimate skill เนี่ยมันเป็น skill ที่เอามาใช้ gank แกมบิตได้ดีเลยนะครับผมสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจที่แกมบิตเนี่ยค่อนข้างกลัวนะครับใครที่เล่นแกมบิตอยู่ก็ระวังตัวนี้ไว้นะครับผมมาเข้ามาล้วงทีบอกได้เลยว่ามีหลุดยากนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เพื่อนๆควรมีไว้นะควรมีไว้จริงๆนะครับฮีโร่ตัวนี้สุดยอดนะครับอันดับที่2ของเรานะครับเดี๋ยวเราไปดูอันดับต่อไปกันเลยนะครับอันดับที่1นะฮะ ตัวที่1นะครับต้องยกให้ตัวนี้เลยนะครับกับกัปตันอเมริกานะครับบอกได้เลยว่าฮีโร่ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นฮีโร่ที่แก้ทางแกมบิตได้เรียกได้ว่าดีมากนะครับสุดยอดนะครับกัปตันอเมริกาเนี่ยนะครับมันเป็นฮีโร่สาย fighter เนาะนะครับแล้วก็ skill มันเนี่ยนะครับผมเป็นการปานะครับผมปาโล่นะครับเรายังสามารถจะพุ่งเข้าหาศัตรูได้อีกด้วยนะครับแน่นอนนะครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อช่วงต้นคลิปนะครับว่าแกมบิตเนี่ยมันจะแพ้ฮีโร่ที่เป็นประเภทพวกที่มันเข้าถึงตัวได้ง่ายนะครับผมแน่นอนนะครับเจ้ากัปตันอเมริกาเนี่ยคือว่า skill มันเนี่ยเอื้อเฟื้อต่อการเข้าถึงแกมบิตได้อย่างดีเลยนะครับถ้าเกิดว่าเรากดใช้ skill ที่1ปาโลไปแล้วเนี่ยแล้วเรากดโจมตีธรรมดาเนี่ยก็คือว่ากัปตันอเมริกามันจะทำการพุ่งเข้าหาศัตรูใช่ไหมนะครับแล้วก็ skill ที่2มันเนี่ยนะครับ skill ที่มันเขียนว่าเพิ่มความเร็วเนี่ยก็จะเป็นการพุ่งเข้าหาศัตรูอีกนะครับและมันยังสามารถที่จะกดใช้ฟรีครั้งหนึ่งโดยที่ไม่มี cooldown อีกด้วยนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าเรา combo ใส่ด้วยกันแล้วเนี่ยนะครับมันจะทำให้แกมบิตเนี่ยนะครับรอดหนีออกจากเราได้ยากมากนะครับก็คือว่าอารมณ์ประมาณว่ากูตามตื้อตลอดนะครับทำให้แกมบิตเนี่ยมีโอกาสโดนเราเล่นแน่นอนนะครับแล้วเราตามด้วย ulti เนี่ยบอกได้เลยว่าแกมบิตเนี่ยมีล้วงแน่นอนนะครับเป็นฮีโร่ fighter ที่สามารถที่จะเข้าไปล้วงแกมบิตได้แบบสบายๆเลยนะครับกดทีนี่บอกได้เลยว่า โอกาสที่จะรอดจากเราเนี่ยยากมากนะครับผมสำหรับแกมบิตนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับแก้ทางแกมบิตได้อย่างดีเลยนะครับก็ประมาณเท่านี้นะครับผม5ตัวนะครับที่ผมได้ทำการยกมาในวันนี้นะครับจริงๆมันก็มีหลายตัวอยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นวิชั่นเองก็สามารถที่จะแก้ทางแกมบิตได้นะครับเพราะว่า ulti มันแรงนะครับมีหลายตัวมากที่มันสามารถที่จะแก้ทางตัวนี้ได้นะครับแต่ว่าผมยกมาเพียงแค่5ตัวเท่านั้นนะครับที่คิดว่ามันน่าจะมีผลมากที่สุดนะครับ โอเคนะครับก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับผมสำหรับคลิปจัดอันดับนะครับหากเพื่อนๆอยากให้ผมจัดอันดับอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกได้นะครับอยากให้ทำเกมอะไรก็สามารถจะคอมเมนต์บอกได้นะครับโอเคนะครับวันนี้เนี่ยผมก็มีอะไรมากนะหากเพื่อนดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับผมให้ผมเนี่ยได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ